มาอยู่กับ สาวเยาว์คนผู้หายเด้อจ้ะสิพาเฮ็ดอัน หมกหน่อไม้จ้ะหมกหน่อไม้ใส่น้ำปลาแดก เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้ไปเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเดี๋ยวผมมาหนีมารีวิวบักหมี่ก็จ้ะหน่วยใหญ่ไง บักหมี่จ้ะ บักหมี่หวานหวานหอมหอมจ้ะของฝากจากอุบล แซ่บจ้ะหวานพร้อม มาเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิกินบักหมี่ เอาแม่สีทอง ทั้งหอมทั้งแซ่บจ้ะ ยั่วจ้ะ เบิ่งกันต่อเลยจ้ะ หมกหน่อไม้
มาแม่เจ๊มา เอามาจะฟักบัวแม่นี่
หมกหน่อไม้ยั่ว เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งตอนมาสุก จ้าวันนี้ก็สุกแล้ววันนี้ก็มากินกันเลยจ้ะ หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ กินกันได้จ้ะ มีผักแก้มหลายอย่างจ้ะ ดอกข่า ผักเกษตร แล้วก็ สะระแหน่จ้ะ ผักชีลาว ยั่วๆเลยจ้ะ มาผักใส่จ้ะ หืมเกลือ หมกหน่อไม้จ้ะ หมกหน่อไม้ลาวเฮาจ้ะใส่ ปลาแดกนัวๆ หน่อยผักกระถินจ้ะ สาวใส่บักพริกดองนำจ้ะ พริกหน่อย นี่ พริกทอดจ้ะ ข้าวเหนียว บักพริกทอด หมกหน่อไม้ก็เฮ็ดกินเองจ้ะ หน่อไม้ก็ หน่อไม้สดเด้อจ้ะบ่แม่นหน่อไม้ บ่แม่นหน่อไม้อั่น ถุงเด้อจ้ะ หน่อไม้สด น้าเพิ่นเอามาฝากแต่อุบลจ้ะ
หาเพิ่นเอามาฝากแต่อุบล หน่อไม้สด หวานหวานจ้ะ ดอกข่าจ้ะ มันสิออกหอมๆจ้ะ ดอกข่า หอมๆ ลองเอามากินเบิ่งเด้อจ้ะ มันสิออกหอมๆแซ่บจ้ะ กินกับป่น ซุปหน่อไม้ ลาบปลา แซ่บเลยสิ ฟ้ากะเหลี่ยมฝนคือสิตกนี่ล่ะ กินคำใหญ่ๆจ้ะ มื้อนี้เลิกขายของตะเว็นจ้ะมีเวลาเฮ็ดแนวกิน สะระแหน่จ้ะ ผักเกษตรจ้ะ <coughs> ผักเกษตรจ้ะ ผักชีลาวจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อยังเหลืออีกอยู่ มื้อนี้เฮ็ดหลายหมกอยู่จ้ะยังเหลืออีกอยู่ เห็ดทอดจ้ะ เห็ดทอดจ้ะหอมหอมจ้ะ ทอดเอาเอง อืม เริ่มจะต่อ ตอนนี้ตู้เย็น เริ่มจะต่อจ้ะ สตอกับมีจ้ะสตอกับมีผักเกษตรกับมีตัวลืม เอากินหนอนไปก่อน เอาใส่ตู้เย็นไว้อย่าลืมจ้ะ สะระแหน่จ้ะ ซื้อเหล้าจ้ะ เฮ็ดใจมันเว้นเหมือนกับเพิ่งสิได้กิน เฮ็ดสิแล้ว เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ง่ายๆมีหน่อไม้ เอาไปต้ม แล้วก็มาทุบๆๆแล้วก็เอาไปตำจ้ะ ทุบๆๆแล้วก็เอาไปตำ แล้วก็ตำยานางไป แล้วก็ ใส่ข้าวเบียร์จ้ะ แล้วก็ใส่บักพริกหน่วย พริกดอจ้ะ แล้วก็ใส่ ใส่ปลาแดกจ้ะ ใส่ปลาแดกใส่ชูรส จักหน่อย แล้วหมกใส่ใบตองจ้ะ แล้วก็ไปนึ่งในไฟจ้ะ สุกคราวเดียวจ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ สาวเป็นคนมักเฮ็ดอาหารอีสานจ้ะ เพราะว่ากินแต่อาหารอีสานจ้ะมักเฮ็ดอาหารอีสาน จ้ะมื้อนี้ไปก่อนจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาลงคลิปให้เบิ่งใหม่จ้ะ สวัสดีจ้ะ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิได้มาลงคลิป ให้เบิ่ง มื้อหลังต่อๆไปเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ